เฮ้ยแล้วเราเพิ่งลงไปตั้ง สามสี่ แสนแล้วจะทำยังไงวะเนี่ย
อือฮึ
ก็เลยคิดอะไรไม่ออกอาแปะครับถ้าผมมีบุญวาสนาต่ออาแปะจริงขอให้ผมไปไหว้อาแปะทันไปถึงศาลอาแปะประตูศาลเนี่ยปิดลงมาครึ่งหนึ่ง
เออ
ประตูศาลเนี่ยปิดลงมาครึ่งนึง
คือถ้าไม่มีอาแปะผมก็อาจจะไม่รู้ว่าผมจะมาได้เข้าวงการพระหรือเปล่า
แล้ว
ฮงเฮงเฮงสวัสดีครับวันนี้ฮงกับพี่จืดนะครับก็มีเรื่องจะมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ
เดี๋ยวเรื่องดีไหม
เรื่องดีครับพี่จืดเรื่องดีเรื่องดีเรื่องดีก็วันนี้จะหยิบยกเอ่อเรื่องของฆราวาสในเมืองไทยนะครับเข้ามาให้ผู้ชมได้รับรู้นะครับไม่แน่ใจว่าพี่จืดเนี่ยพอจะรู้บ้างไหมว่าฆราวาสในเมืองไทยเนี่ยมีใครบ้าง
ไม่ใช่เรื่องร้ายนะ อ่า พูดถึงฆราวาสในเมืองไทยพูดถึงเนี่ยโอ้โหมีเก่งเยอะนะมีแปะโรงสีเนี่ยที่อยู่ในกระแสนะ
อ่าแปะโรงสีอ่าอย่างแรกอ่าโอเค
มีอาจารย์ชุมชัยคีร
โอีเค
อ่าคุณพันธลักษณ์ราชเดช
โอเคครับ
อาจารย์เปลี่ยนพยานนท์นี่ใส่เขาอ้อมหมดเลยนะ
ทางทางใต้หมดเลยทางใต้หมดเลยอ่า
เออ มาทางทางกรุงเทพนี่ก็มีอะไรอ่ะอาจารย์เที่ยง
อ่าจันเทียมพระเที่ยงนมนา
อ่าสายบ้านมีดี
บ้านมีดี
อาจารย์ป่องน่วมมานา
จันเทียม
อาจารย์ อาจารย์เทียมซิวใจเอื้ออาจารย์ประคองรุ่นเจริญอะไรเงี้ย
โอเค อืม อ๋อโอเคอาจารย์ประคองนี่ก็เก่ง
ใช่ไหม
เออมันเด็ดเลยทีนี้
นี่เคยลงหวยพี่
นี่อาจารย์ประคองนี่ก็เก่ง
อ่า
อ่าแต่วันนี้เนี่ยพี่พูดถึงฆราวาสแล้วเนี่ยพูดถึงอาแปะโรงสีเนี่ยผมก็มีประสบการณ์
ครับ อ๋อ
เอ่อพูดถึงพูดถึงอาแปะโรงสีเนี่ยผมเองก็นับถือท่านอยู่แล้วก็มีประสบการณ์หลายอย่างเลยนะตั้งแต่ผมบูชาอาแปะมาเนี่ยอาแปะเนี่ยเป็นเป็นวัตถุมงคลแรกเลยที่ทำให้ผมได้เข้าวงการพระซื้อขายแบบจริงจัง
เออเออ อือฮึ เพราะว่า
เพราะว่าเอ่อเริ่มศึกษาวัตถุมงคลของท่านแล้วก็ที่ผมเคยเล่าเนี่ยแหละว่านำวัตถุมงคลต่างๆไปลงขายในกลุ่มก็คือของอาแปะโรงสีเนี่ยแหละ
แล้วทำไมเราถึงรู้จักอาแปะโรงสี
ก่อนหน้านั้นน่ะนะครับก็คือเล่น Facebook เนี่ยแหละแล้วก็มีคนเนี่ยโพสต์ภาพอาแปะคนเนี้ยเราก็ไม่รู้คือใครอาแปะแก่ๆไม่รู้ไม่ไม่อยากศึกษาด้วยเออเราแบบแอนตี้เลย
อืม อือฮึ อือฮึอือฮึ อืม
จนกระทั่งเราตอนนั้นเรายังไม่ได้ซื้อขายพระเครื่องนะพี่
ครับ
เราทำธุรกิจส่วนตัวทีนี้ธุรกิจของเราเนี่ยเราเพิ่งทำไปแล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่าผมขายของอยู่แล้วผมอยากจะเปลี่ยนสินค้า
ครับ อือฮึ
ใช่ไหมผมไปเปลี่ยนสินค้าปุ๊บทีนี้คนที่เขาขายก่อนอยู่แล้วเนี่ย
อือฮึ
เขาไปบอกโรงงานใหญ่บอกว่าร้านผมกับร้านเขาเนี่ยติดกันส่งของให้ได้ยังไงเออเขาไม่ยอม
อืม อ่าฮะ
เออบวกกับเขาเนี่ยทำมาก่อนด้วยแต่ร้านเนี่ยอยู่ห่างกันเยอะห่างกันไกลมาก
อ่า
ผมก็เลยเฮ้ยแล้วเราเพิ่งลงไปตั้ง สามสี่ แสนแล้วจะทำยังไงวะเนี่ยก็เลยคิดอะไรไม่ออกตอนนั้นอาแปะเริ่มเริ่มดังแล้ว
อือฮึ ครับ
เริ่มแบบออกรายการนู่นนี่นั่นเราก็เลยเออลองไปไหว้อาแปะกันดีกว่าประสบการณ์อย่างแรกเลยนะที่ผมได้ไปไหว้อาแปะเลยนะบ้านผมเนี่ยอยู่ฝั่งธน
อืม อืม ครับ
อาแปะอยู่ปทุม
อืม
ซึ่งถ้าจะไปปทุมเนี่ยผมต้องขึ้นทางด่วนทางด่วนอยู่สาทรรถติดไหมพี่สี่โมงรถติดมากผมก็คิดในใจนะคิดในใจอาแปะครับถ้าผมมีบุญวาสนาต่ออาแปะจริงจะได้แบบว่าได้ไปไหว้อาแปะจริงอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อืม เออเออ อืมอืม
ขอให้ผมไปไหว้อาแปะทัน
อ
รถืโคตรติดพอจังหวะเราไปเนี่ยถึงที่นู่นประมาณเกือบหกโมงนะจากสี่โมงที่บ้านเกือบหกโมงไปถึงศาลอาแปะประตูศาลเนี่ยปิดลงมาครึ่งหนึ่ง
ม อือฮึ อืม
ประตูศาลเนี่ยปิดลงมาครึ่งนึง
ตอนนั้นแบบโอ้โห
คนก็เริ่มออกมาหมดแล้วนะเออ
เออคนเริ่มออกมาแล้วทีเนี้ยคนที่เขาเอ่ออยู่ในศาลอาแปะที่เขาปัดกวาดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ผมก็เลยถามว่าเข้าไปไหว้ทันไหมเพราะเขาปิดประตูมาครึ่งนึงแล้วเอาจริงเขาจะไม่ให้ผมเข้าก็ได้นะ
ครับ อือฮึ อือฮึ
แต่เขาบอกว่าโอเคโอเคเข้ามาเข้ามาแล้วผมเป็นคนสุดท้ายเลยตอนนั้นน่ะเป็นคนสุดท้ายที่เข้าไปไหว้ก็ไปขอแปะบอกว่าแปะเนี่ยธุรกิจแบบนี้
อืม อือฮึ นี่อิจฉานิดนึงนะเพราะว่าคือได้ตอนที่แบบได้ไหว้ตอนที่ไม่มีใครแล้วอ่ะ
เออไม่มีใครเลยแล้วคนกำลังออกมา
เออ เพราะว่าตอนที่ไปคือแบบโอ๊ยมันดูไม่ค่อยมีสมาธิคนนู้นจะเดินเบียดคนนั้นคนนี้ยังไงไม่รู้
ต้องถามว่าพี่พี่ไปมาครั้งแรกตอนไหน
นี่คือแบบ ก็หลายปีแล้วนะ
หลายปีนี่นานไหม
นะ มีเป็นสิบนะ
เป็นสิบเหมือนกันเนาะ
เออมีเป็นสิบเหมือนกันนะ
ก็ก็ถือว่าก็มีคนนะก็มีคน
เออ
อาจจะ
แต่รู้สึกที่เคยไปไปอีกครั้งก็คือคนเยอะมาก
ใช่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 
เข้าใจไหมแต่นี่คือไปแบบว่าโอ้โหเหมือนเหมือนเป็นเจ้าของร้านเจ้าเจ้าของศาลนะนะ
เออ และขณะที่ผมไปตอนนั้นนะคือคือปัจจุบันเนี่ยเขาจะไม่ให้เข้าไปยืนตรงหน้ารูปอาแปะแล้ว
เออ อือหือ
เพราะว่าอาจจะเป็น
ที่เป็นรูปปั้นท่านน่ะเหรอ
เอ่อที่เป็นรูปปั้นคือตอนที่ผมไปเนี่ยผมสามารถเอามือจับตรงขาท่านได้
อ่าฮะ อ๋อ
เอาเป๋าตังวาง
อ่าฮะอ่าฮะ
ที่มือท่านได้เออตอนนั้นอ่ะคือแบบ
เออเออ
คือตอนนั้นคือแบบดีมากๆเลยนะแต่ช่วงหลังนี่ก็คืออาจจะแบบไม่ให้จุดธูปด้วยไม่ให้เอาของเข้าไปไหว้ด้วยก็พอได้ไปไหว้เสร็จปุ๊บเราก็ขอแปะบอกว่าแปะเนี่ยเดือดร้อนขอให้เอ่อได้ขายของต่อไปนะให้เขาส่งของให้เราต่อนะ
อืม ครับ อืม อือฮึ
อืมก็ก็ก็ขอไปประมาณนั้นทีนี้วันนั้นน่ะเอาหลานไปด้วย พอวิ่งออกมาหน้าศาลนะหลานก็วิ่งไปหยิบลอตเตอรี่มาใบหนึ่ง
อือฮึ
เราก็ไม่ได้สนใจหรอก
อือฮึ
โอเคเราเล่นหวยไม่ค่อยถูกแล้วซื้อไปก็ได้ก็ซื้อมา บวกกับว่าที่เราขอเอาแปะไปด้วยว่าขอให้ได้ขายของต่อ
อ่าฮะ เออ
ผ่านไป สองสาม วันทางโรงงานใหญ่ก็โทรมาบอกว่าโอเคเดี๋ยวเราส่งของให้ นี่คือประสบการณ์แรกที่ผมเจอแปะว่าเฮ้ย
อืม
แม่งเป็นเรื่องที่แบบไม่เออไม่น่าจะได้นะแต่มันได้มันได้เราก็เลยแบบตอนนั้นเราทำใจแล้วว่าเราไม่ได้ขายแน่นอน
ก็คือ สมใจนึกอ่ะเออสมกับที่ขอพรไว้
ผ่านไปพอทีนี้ผ่านไปประมาณอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งลอตเตอรี่ที่หลานหยิบมาหวยออกไปประมาณ สองสาม วันแล้วนะ เราก็เฮ้ยเราซื้อลอตเตอรี่มาไว้นี่หว่า
อือฮึ
เราก็หยิบขึ้นมาตรวจงวดนั้นถูกแปลกมากถูกสามตัวหน้า
อ๋อโอ้
เออแปลกมันเป็นเรื่องที่แบบแปลกมาก
นี่นะ คือไอ้สามตัวท้ายก็ไม่ค่อยอยากจะถูกอยู่แล้วนะ
ไม่ถูกเออใช่แล้วนี่ไปถูกสามตัวหน้าเราก็เลยแบบเฮ้ย
เออ
แสดงว่าแปะต้องมีจริงแล้ว
อืม
ทีนี้เราไปเลยค้นคว้าเลยว่าเราอยากจะได้วัตถุมงคลที่แท้และทันเอาแปะ
อือฮึ
เราก็เริ่มศึกษาศึกษาไปเรื่อยไปเจอน้าผู้ใหญ่คนหนึ่ง
อ่าฮะ
เขาก็ขายผ้ายันมาให้เราอ่าเราก็เอามาติดตัวปุ๊บ
พยานนี่คือเป็นแบบนี้ไหม
เป็นแบบห้อยคอจะผืนเล็กกว่านี้
แต่ก็คือเป็นเป็นอย่างนี้เลย
คือพับ อ่าเป็นแบบนี้เลยคือผ้ายันแปะเนี่ยต้องบอกก่อนว่ายันอาแปะเนี่ยจะมีอยู่แบบเดียวเลยเขาเรียกว่ายันฟ้าประทานพร
อ่าฮะ
คือยันแบบนี้เลย
อ่าฮะ
จะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์กลางหรือว่าสิบ สิบกาก็คือเป็นบานใหญ่เอาไว้ติดบ้าน
อันนี้หนึ่งอันก็คือหนึ่งกา
ใช่นี่หนึ่งกา
ครับ
สิบกาก็คือแบบนี้สิบอันอยู่ในในในแผ่นเดียวกัน
อ่าอย่างเงี้ย ซ้ำๆกัน
โอเคนั่นแหละมันก็เป็นจุดที่ทำให้เราแบบเริ่มศึกษาวัตถุมงคลเนี่ย
อือฮึ
เราไปเจอน้าผู้ใหญ่คนหนึ่งก็ขอเช่าผ้ายันจากเขามาก่อนเลยผืนแรก ตอนนั้นก็เช่ามาหลายพันนะซึ่งแบบว่า มันก็ถือว่าเป็นเงินเงินใหญ่สำหรับเราตอนนั้น
ตอนนี้ยังอยู่ไหม
อยู่ แต่ไม่ได้เอามา
ถ้าเกิดเป็นพี่ก็คงจะขายไปแล้ว
คือผืนนี้เป็นผืนที่พลิกชีวิตผมเลยก็ว่าได้
เออ
ทำให้เราแบบเฮ้ยเราได้พยันมาแล้วก็ ติดตัวไว้ทีนี้เห็นนะคนนี้เขาลงวัตถุมงคลเกี่ยวของอาแปะทุกอย่างลงไปเรื่อยลงไปเรื่อยแล้วก็เฮ้ยถามราคาเขาดู
อืม อือฮึ อือฮึ
เขาบอก หกพัน แปดพัน อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยลงไปเช็คในกลุ่ม
อือฮึ
ว่าแบบเนี้ยในกลุ่มขายอยู่เท่าไหร่
อืม
ในกลุ่มขายอยู่ หมื่นห้าพัน
อ่า
เอ อทีเนี้ยเราเห็นแล้ว
เออ
หกพัน กับ หมื่นห้าพัน เนี่ยช่องว่างมันค่อนข้างเยอะ
เออ เออ
แต่มันก็อาจจะไม่ได้ หมื่นห้าพัน เสมอไปอาจจะเหลือ หมื่นหนึ่งเก้าพัน
เออ
หมื่นสองพัน แล้วแต่ลูกค้านั้นๆไป เราก็เลย เช่าของเขามาเนี่ยลองไปลงในกลุ่มดู
อืม
ลงในกลุ่มแอดมินไม่อนุมัติ
อืมแล้วทำไงทีนี้
แอดมินทักมาขอซื้อหลังไมค์
อ๋อ เคยเจอ
แอดมินไม่อนุมัติทักมาขอซื้อหลังไมค์เอาเท่าไหร่
เคยเจอเคยเจอ
เอาเท่าไหร่เราเราพิมพ์ราคาไปตอนนั้นรู้สึกเราจะพิมพ์ไปหมื่นสอง
อืม อืม
เราซื้อมาหกเจ็ดพันเนี่ยแหละเราพิมพ์ไปหมื่นสองเขาถามลดได้เท่าไหร่
อืม อ่า
เอ อลดได้เท่าไหร่ ทีนี้แหละเราก็เฮ้ยนี่แหละมันมันมันขายได้แล้วอะ
เออ
เราก็เลยบอกว่าพี่ลองต่อดูแล้วกันรู้สึกผมจะเด็ดเขาไปหมื่นพันหรือหมื่นหนึ่งเนี่ยแหละ
อืม
แล้วเขาสู้ด้วยนะเขาเขาถามว่ามีอีกไหม
เขาไม่ถามรับประกันใช่ไหม
ไม่เขาเขาดูเขาต้องดูเป็นดิเขาแอดมินเขาต้องดูเป็น
ของพี่นี่ ไม่นะของพี่เคยเจอแอดมินที่ถามพี่รับประกันแท้ใช่ไหมพี่ คือกูก็เข้าไปดูอ้าวมันก็เป็นแอดมินนี่หว่าเดี๋ยวไม่ถามรับประกันกู
เออใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่คือแอดมินพื้นฐานเนี่ยต้องดูเป็นบ้างแหละอืมอันนี้เขาก็มาขอซื้อเรา
เออ อืม อ่าฮะ
ทีนี้เราก็เฮ้ยเรามีช่องทางการได้ของแล้ว
อือฮึ
ช่องทางการขายเราก็มีแล้ว
อือฮึ
แล้วก็ส่งขายเขาส่งขายเขาส่งขายเขา
อ่า อ่า
จนมาวันหนึ่งแอดมินคนเนี้ยเขาบอกว่าพี่พอแล้วน้อง
กูตันแล้วกูเริ่มตันแล้วเออเออ
นี่ อันนี้เรื่องจริงนะอันนี้เรื่องจริงนะพี่พอแล้วน้องพี่เต็มแล้วอ่ะ
อืม เออ
ผมก็เฮ้ยทีนี้เรามีช่องทางที่เราจะเอาพระแต่ เขาเขาไม่เอาไปขายอ่ะซึ่งเขาไปเขาเอาไปไลฟ์ขายเหมือนกัน
อ่าฮะ อือฮึ
เราก็เลยเออในเมื่อเขาไลฟ์ขายบวกกับเราเห็นหลายๆคนเขาไลฟ์ขายโอ้โหเยอะนะตอนนั้นอ่ะที่คนเริ่มไลฟ์อ่ะก็มีหลายคนแล้วแหละ
อืม
เราก็อ่ะลองดูวะ สักตั้งหนึ่ง
อืม
ก็เลยลองไลฟ์สดเองดู
อือฮึ
วัตถุมงคลของอาแปะเราก็ได้ประสบการณ์จากอาแปะคือเราได้ซื้อได้ขายได้ซื้อได้ขายจนมาเป็นฮงเฮงเฮงเนี่ย
โอ
เอ้ อเนี่ยแหละประสบการณ์ที่ผมได้เจออาแปะเนี่ยแหละคือถ้าไม่มีอาแปะผมก็อาจจะไม่รู้ว่าผมจะมาได้เข้าวงการพระหรือเปล่า
แล้วพูดถึงว่าท่านท่านมีพระเครื่องอะไรที่สร้างตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ไหม
มีหลายอย่าง
เครื่องราง
ก็เครื่องรางก็จะเป็นพยัญ
เอ่ออันนี้คือทันไหมอันนี้ทันไหมทันนะ
พยัญเนี่ยทันอันนี้ทันอันนี้ปีสองสองอันนี้เขาเรียกว่าบล็อกกายใหญ่หางสั้น
เออ อืมฮึ
หางสั้นก็ตรงนี้
อ๋อ
จะสั้น
อ่าฮะ
ถ้ายาวก็ยาวลงไปเลย
อืม
อ่ามันก็จะมีพยัญท่านเนี่ยจะสร้างพยัญหลายยุคคือท่านไม่ได้สร้างเองพี่ต้องบอกอย่างนี้พี่จืด
ครับ
เหมือนกับว่าลูกศิษย์ในตอนนั้นอ่ะศรัทธาในตัวแปะ ซึ่งอาจจะเป็นวงแคบนะแต่วงแคบณตอนนั้นที่ศรัทธาคือระดับเจ้าสัวอย่างเงี้ย
ส่วนมากก็จะเป็นเชื้อสายจีน
เออเจ้าสัวเจ้าของร้านทองเยาวราชอย่างเงี้ยที่ท่านแบบวางฮวงจุ้ยไว้ให้ประมาณนี้
อือฮึ อือฮึ
ก็คือพวกนั้นเขารู้ก่อนรู้จักแปะก่อนเขาก็รวยก่อน
อ่าฮะอ่า
อืมลูกศิษย์แปะรวยทุกคน
อืม
อืมประมาณนี้
แล้วพี่ก็เคยไป ไปไหว้แล้วก็เคยเห็นที่เป็นชาวฮ่องกงชาวต่างชาติเนี่ยมาไหว้กันเยอะนะ
เยอะเยอะเยอะลูกศิษย์แปะทั่วโลกดีกว่า
ไหว้กัน อืม
ส่วนมากก็จะเป็นจีนมาเลฮ่องกงสิงคโปร์นี่เยอะมาก
อ่าฮะ
เออลูกค้าผมเนี่ยที่เช่าอาแปะผมไปแล้วไปขายที่สิงคโปร์นี่เยอะ
แล้วก็เท่าที่ทราบมาเนี่ยคือพุทธคุณทางด้านไหน
โอ้ค้าขาย
ค้าขายนะที่ที่ที่พี่รู้มามีอีกนะ
ค้าขาย กันไฟด้วย
การพนันได้อีกนะฮะ
ตั้งแต่ที่แบบคนที่เขาอยู่กับอาแปะมาเนี่ย
อืม
คือที่เขาทานอาแปะนะเขาจะบอกว่าแปะไม่ชอบการพนัน
เออ เออ
แต่บางคนจะได้หวย
อ่านั่นแหละ
เออ อันนี้ผมก็ไม่แปลกเหมือนกันแต่ว่าผมก็เคยได้ครั้งแรกที่ผมเคยเล่าไปแต่ผมบอกแปะผมไม่ขอลาภลอยนะผมขอให้ผมขายของดีก็พอ
อือหือ อือหือ คือคนนี้ก็ประสบการณ์จากลูกค้านี่แหละ
อืม
ลูกค้าก็บอกว่าไปหาแปะโรงสี มาแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าเวลาการไหว้การบนบานอะไรเนี่ยก็คือให้ให้ขอพรปกติห้ามห้ามบนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ห้ามบน ใช่ใช่ใช่
แต่แกก็คือบอกว่าไปอ่ะคือเป็นสายหวยอะไปแบบ
อืมอืมอืมลองหน่อยว่าใช่ไหม
หนูขอเธอลูก
อืม
แปะอะไรเงี้ยขอให้เถอะ
อาแปะ อืม
ก็ได้จริงๆนะ
ได้จริง
ได้จริงแต่ก็คือได้แค่ครั้งเดียว
ๆได้แค่ครั้งเดียว
ได้แค่ครั้งเดียวแต่ก็หลายบาทอยู่นะ
เออ อ๋อหลายบาท
เออหลายบาทอยู่อะไรเงี้ยก็อิ่ม
ก็อิ่มก็อิ่มอยู่ <laughs> แต่พื้นฐานนะเขาบอกอาแปะเนี่ยคนที่อยู่เป็นลูกศิษย์แปะเลยเขาบอกแปะไม่ชอบพนันชอบให้ทำมาหากินแล้วท่านจะช่วย
เออต้น อืม อือหือ อือ
อืมให้อยู่ในให้มีคุณธรรมอ่ะอืมในศีลในธรรมเราอาจจะศีล
คือเป็นว่าจริงๆเพราะว่าพี่คนเนี้ยเขาคือก็เป็นคนที่ขยันทำมาหากินแหละแต่ก็เหมือนกับแบบว่าแบบมีความหวังนะเอออยากได้อะไรอย่างนี้
ให้โบนัสหน่อย ให้โบนัสโบนัสหน่อย
แต่ก็เลยแบบสงสารก็เลยให้หน่อยหนึ่งเพราะ
เออก็เป็นไปได้พี่
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงแปะเนี่ยจากคนธรรมดา
อืม
ต้องเข้าใจนะจากเป็นคนเป็นมนุษย์ธรรมดา
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
จนวันหนึ่งถูกเรียกว่าเป็นเซียน
เซียนอ่า
ก็ถูกสถาปนาให้เป็นเซียนก็เหมือนกับเจ้าแม่ต่างๆที่เคยเป็นคนธรรมดามาก่อน
ถูกต้อง ถูกต้อง
พอวันหนึ่งอยู่ในสถานะเซียนแล้วปุ๊บเนี่ยท่านจะช่วยคนไม่เลือกนะจริงๆแล้วใช่ไหมเพราะว่า
อ่าถูกต้อง ช่วยทุกชนชั้น
ใช่เพราะว่าถือว่าเป็นการบำเพ็ญบารมี
ใช่
อย่างนี้เป็นต้น
พูดแล้วขนหัวลุกนะ
นะไง
ยากดีมีจน
อ่าท่านช่วยหมด
เออจริงๆท่านช่วยหมดไม่ไม่แบ่งชนชั้นวรรณะ
อืม ใช่
อืมก็อย่างที่พี่บอกที่เขาขอเรื่องหวยเนี่ยท่านก็เมตตา
อะไรก็เมตตาเออ
คือเมตตาเออก็อยากให้รู้ว่าเออท่านมีอยู่จริง
ทีเนี้ยคนที่จะขอได้หรือไม่ได้ก็หนึ่งคืออยู่ที่ว่าสัจจะอธิษฐานในการขอคือมีคุณธรรมมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมล่ะเออ
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
คือการจะขอได้ก็ต้องเขาเรียกว่าต้องมีบุญเก่าด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะ
ถูกต้องถูกต้อง อืม
เอ่อหลวงปู่โตวัดระฆังบอกว่าถ้าเกิดไม่เคยสร้างบุญไว้ด้วยกันไม่เคยช่วยเหลือใครเออใครจะมาช่วย
ใครที่ไหนจะมาช่วยเจ้าอืม ใช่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 
ใช่ไหมประมาณนั้นแล้วมีอย่างอื่นไหมนอกจากพยัญแล้ว
ที่ผมมีนะวันนี้ก็จะเป็นล็อกเก็ต เป็นล็อกเก็ตเขาเรียกล็อกเก็ตหนังไก่
อืม
อ่าอันนี้จะสร้างอยู่ในปีหนึ่งสามหนึ่งสี่ประมาณนี้
หนึ่งสามหนึ่งสี่
นะครับ คือเป็นยุคต้นเลยยุคที่แบบท่านเหมือนแบบเริ่มเป็นเซียนหรืออะไรแบบเนี้ยคืออันจริงอ่ะท่านก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเป็นเซียนหรอก
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อือฮึ
เหมือนกับว่าตัวท่านเองเนี่ยก็เป็นคนชอบช่วยเหลือคน
แต่ว่าเขารู้สึกรู้สึกว่าเหมือนเขาบอกว่าท่านมีสามตาป่ะ
เออมีไฟตรงนี้
มีฝ่ายตรงนี้
มีไฟตรงหน้าผาก
เออฮะ
อ่าประมาณนั้น พอท่านไปทำนุบำรุงหรือว่าบูรณะศาลที่ริมน้ำเนี่ย
อ่าฮะ
เหมือนกับว่าพ่อปู่กรุงเถากงมาตรงนั้นน่ะก็ทรงท่านเลยอ่ะเหมือนกับแบบเออพอทรงท่านก็เหมือนท่านก็มีวิชาช่วยเหลือคนดูฮวงจุ้ยนะก็แบบรักษาหรืออะไรอย่างเงี้ยคือคือ
อ๋อ อือหือ ท่านก็ทำนายทายทัก
เออหูทิพตาทิพย์
อ่าอุทิศตาทิพย์เออ
ใช่รู้ล่วงหน้ารู้อะไรอย่างนี้
อ่า เออ
อันนี้อันนี้คือเรื่องจริงนะ
อืม
เรื่องจริงที่แบบว่าคนที่เขายังมีชีวิตอยู่เล่าต่อกันมาจริงๆ
พี่นึกถึงไปอีกอีกท่านหนึ่งเจ้าพ่อยี่กอหงรู้จักไหม
อ๋อรู้จัก สอนอไอ้นี่พระพาชัยเคยไปผมพูดถึงผม
ท่านเป็น เคยไปป่ะ เออเออ นี่สายบอลเลยนะ
ใช่อันเนี้ยผมยังติดบนท่านอยู่เลย
อ๋อเหรอทำไมบนอะไรวะ
เออ ผมบนตอนนั้นอ่ะผมซื้อเหรียญอาแปะมา
อ่าฮะ
ซึ่งแพงมาก
เออ
ตอนเล่นพระประมาณปีสองปีแรก
อ่าฮะ
ผมเอาเงินแทบจะทั้งหมดของตัวเองนะสี่สามสี่แสนตอนนั้นอ่ะ
อ่าฮะ
ไปซื้อเหรียญอาแปะมา
อืม
ซื้อเสร็จ
เหรียญเดียวเหรอหรือไง
สองเหรียญเป็นเหรียญรุ่นแรกแต่เหรียญหนึ่งทองแดงเหรียญหนึ่งนวะ
สองเหรียญ
นวะเนี่ยหายากและแพงมากเราอยากเฮ้ยครั้งหนึ่งในชีวิตเราอยากลองผ่านมือไว้
อืม อืมอืม
ซื้อมาตอนนั้นอ่ะสองเหรียญรู้สึกจะสามสี่แสนประมาณเนี้ย
อ่า
เราขายทองแดงได้ประมาณแสนหนึ่ง
อืม
อ่าแล้วทีนี้เหลือนวะคามือ
อืม
เดือนหนึ่งไม่ออกเว้ย <laughs> เฮียเงินหมุนที่ไหนวะเนี่ย
เอาอะ เออ
สองเดือนไม่ออกใช่ป่ะ
อืมอืม
จนเราก็เลยไปเอ่อขอพ่อปู่ยี่กอหงเนี่ยแหละเออคือตอนนั้นที่ไปอ่ะต้องบอกอย่างนี้พี่จืดตอนผมเล่นพระแรกๆเนี่ยผมเคยนอนฝันว่าเฮ้ยเราเคยขึ้นไปไหว้
เออ
ไหว้ศาลเจ้าอยู่บนดาดฟ้า
แต่ไม่เคยขึ้นไปก่อน
ไม่เคยไปเราก็จำฝันนั้นอ่ะได้แต่เราก็ไม่ไม่เคยไปจน
เออ อือหือ อือหือ
ที่ผมไปไหว้พ่อปู่เนี่ยเพราะว่ามีคนเนี่ยโพสต์ภาพศาลเจ้าอยู่บนดาดฟ้าผมก็เลยเฮ้ยแม่งมีจริงๆด้วยว่ะ
อ่า
ก็เลยลองศึกษาดูอ้าวอยู่แถวบ้านเราเลยนี่ว่ะพ่อปู่ยี่กอหงก็เลยประจวบเหมาะว่าเรากำลังเดือดร้อนพอดี
อืม
กำลังต้องการความช่วยเหลือแต่เรามันสายมูไง
อืม อ่า
เอ่อเรื่องเก่งเนี่ยประมาณสี่สิบสามสิบสี่สิบเรื่องเฮงต้องหกสิบเจ็ดสิบแล้วเออใช่ไหม
อ่าเออ เฮงเออเออ
ก็เลยไปขอท่านบอกขอให้ขายเหรียญนี้ได้
อืม อ่าฮะ
ผ่านไปไม่ถึงสองวันไปเดินสนามพระพวกเดินมาบอกเฮ้ยเหรียญนวะขายยัง
โอ
เออ้เออนวะขายยังบอก
คือมีคนแอบเซ็ตหย่ออยู่เออเออเออเซ็ตหย่ออยู่
เออ เอออาจจะรออาจจะรอจะหย่ออยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้อันนี้เราก็ไม่รู้ประจวบเหมาะว่ายังยังยังเนี่ยถ้าเอาเอาสามแสนพอ
เออ อืม เออ
เออแม่งซื้อเลย
เออ
เออมันโคตรงงเลยอ่ะถือติดมืออยู่ตั้งนาน
ก็คือว่าตอนเนี้ยเราก็มาทางสายมูโดยตรง
เออใช่ประมาณนั้นแหละพี่จืดใช่
นะ เออมาสายมูที่จะเล่าไปก่อนว่าเพราะว่ามันเท้าความคล้ายๆกับของแปะ
อาแปะถูกต้อง
เพราะว่าท่านสร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติและชุมชนเยอะใช่ไหม
ประเทศชาติ และคน
ท่านเปิดโรงบ่อนโรงเบี้ยอะไรพวกนี้ก็จริงแต่ว่าท่านก็เอาไปสร้างสาธารณประโยชน์นู่นนี่นั่น
อืมอืมอืม
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก
รัชกาลที่หก
ก็เลยพระราชทาน
ให้ท่านมียศเป็นพระราชอนุวัตร
ยศให้เป็น อ่า
เอ อน่าจะถ้าผมจำไม่ผิดนะพระราชอนุวัตรอะไรสักอย่างแล้วก็
เออพระราชอนุวัตรราชทนอะไรทุกอย่าง
ยี่กอหง แล้วการที่เอ่อใครจะไปสร้างพ่อปู่ยี่กอหงไม่ได้สร้างง่ายๆนะพี่
เออทำไม
เขาก็นามสกุลเขาก็บอกอยู่เขามีลูกมีหลานใช่ไหมล่ะแต่ว่าบางคนเขาก็ไปขอสร้างได้ไงนี่ผมไม่แน่ใจนะเออแต่ว่าจะสร้างได้ยากกว่าของอาแปะ
อ๋อ เออ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อืม อื
อืมก็อย่างที่บอก
จริงๆตระกูลตระกูลแปะก็ยังมีอยู่
มีอยู่มีอยู่
ใช่ไหมเออ
คืออย่างลูกหลานแปะเนี่ยคือเขาไม่ไม่ค่อยได้ซีเรียสเท่าไหร่อืมแต่บางทีก็ขอเขาหน่อยก็ดี
ไม่ค่อยได้ซีเรียส อืมแต่ตระกูลเนี้ยก็ถือว่าเป็นเชื้อสายของเจ้าพระยาป่ะขุนนางอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ามีเชื้อสาย
อ่า ก็ก็ก็มีเชื้อสายอ่ะผมผมคิดว่าน่าจะใช่นะพี่
เพราะว่าด้วยด้วยความที่ว่าเราหกท่านพระราชทานให้ไง
ใช่แล้วคือท่านทำคุณงามความดีให้กับประเทศเยอะ
ใช่ อืม
ก็พื้นที่สน.พระพลาชัยน่ะท่านเป็นคนบริจาคให้
เป็นบ้านเก่าท่าน
ใช่
เออ
ก็
แล้วทางสนก็เลยเออพอสร้างสนขึ้นมาแล้วก็เลยไปสร้างศาลท่านไว้ข้างบน
รำลึกถึงท่านอ่ะ ใช่ใช่ใช่
คือพี่รู้จักจากตรงไหนกันวะ
อืม
พวกนักการพนันก่อน
อ๋อ
นักการพนันเนี่ยก็คือมาถามพี่ว่ามียีกอหงไหมนู่นนั่นแต่พี่เป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้เล่นการพนันอยู่แล้วก็เลยไม่รู้จักว่าอะไรคือยีกอหงอะไรอย่างนี้
อืมอืม อืมอืมอืม ยี่กอฮงอืม
เขาก็บอกว่าเขาไปเข้าบ่อนไปชนไก่ไปอะไรเงี้ยเขาพกไปแล้วเขามีโชคเออ
อืมอืม ไม่เสียไม่เสียไม่เสีย
เออไม่เสียไม่เสีย
อืมอันนี้ก็เป็นความเชื่ออีกนะ
เออ
ไม่ได้คือผมผมเคยขายนะเพราะปู่ยี่กอฮงแล้วผมขายบ่อยด้วยแต่ก่อนนะ
เออ
ผมจะบอกลูกค้าเสมอว่าไม่ใช่พี่เช่าผมไปแล้วพี่จะไปแบบอุ้ยเท่าไหร่กูมีใส่ให้หมดหน้าตักเลยไม่ได้นะมันอยู่ที่บุญบุญวาสนาด้ว่ยมัน
อ่าฮะอ่าฮะ อ่า ใช มันก็ต้องอยู่ตรง
เราจะไปหวังพึ่งอย่างนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องบอกคนที่ดูก่อนนะว่า
ตรงนั้นด้วยอืม ครับ
ไม่ใช่ว่าคุณไปหาเช่าวัตถุมงคลเพราะปู่ยี่กอฮงมาแล้วคุณไปเข้าบ่อนเข้านู่นเข้านี่แล้วคุณแบบใส่ยับเลยไม่ได้นะครับเพราะว่าเสียมาก็เยอะ
อ่า ไม่ได้ เสียก็เยอะเออไอ้ได้ก็มีไอ้เสียก็เยอะแหละอืมนะ
อืมนั่นแหละ อืม
แรกๆก็อาจจะได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมนั่นก็ถือว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์ฆราวาส
ใช่ใช่ ใช่
ทั้งสองท่านแล้วก็หลายๆท่านก็อย่างที่เราเอ่ยมาก็คือถ้าถ้าเกิดท่านมีเวลาว่างก็หัด
ใช่
search หาข้อมูลเอาเองบ้าง
หรือเราติดตามเราก็ได้ถ้าอยากเข้าใจง่าย
<laughs> อ่าโอเคนะหรือใครแบบว่าฟังแล้วเอออยากจะฟังอะไรเพิ่มเติมก็นั่นแหละอันดับแรกคือช่วยสนับสนุนก่อน
เออ อืม
นะ
กดไลค์กดแชร์
อืมอืม
แล้วก็ YouTube กดซับด้วย
มันสำคัญตรงนี้ครับทุกคนที่ได้ฟังได้ชมอยู่นะการที่ทุกคนได้ช่วยแชร์นอกจากมันจะเป็นกำลังใจแล้วการกดไลค์เป็นกำลังใจให้แล้วเนี่ยมันช่วยทำให้คนอื่นเขาได้เห็นเมื่อท่านที่ดูได้ความรู้แล้วยังช่วยแชร์ความรู้ให้กับคนอื่นอีกนี่เขาเรียกว่า
อืม อืม ตั้งแต่พี่พูดมานี่อันนี้ดีสุดเลยนะ
ทำ เหรอ
เออดีมากเลย
เขาบอกว่าธรรมะทานัง ธรรมะทานังชินาติอะไรสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติเขาบอกว่าการให้ทำเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวงก็คือการให้ต่อๆกันไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
เกี่ยวข้องกันไหมวะ
เกี่ยวดิก็เหมือนเราแชร์คุณประโยชน์ให้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่
เออก็พอเกี่ยวกัน <laughs> เออเออนะนะ
มันเกี่ยวอยู่แล้ว
อ่าโอเคถ้างั้นวันนี้เราก็
ผมฮงเฮงเฮงและพ
ครับจืดครับ
ี่จืดเฉยๆ
อ่า
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยฮงเฮงเฮงก็ฮงเฮงเฮงอ่ะเอาว่าฮงเฮงเฮงทุกอย่าง
แล้วใน OnlyFans มีไหม
อ๋อไม่มีครับอันนั้นไม่ได้
ไม่มีนะไม่มีโอเคอ่ะครับบายบายครับสวัสดีครับ
<laughs> โอเคขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
บายขอรับ
โอเค
OnlyFans